เบลล่าเผยข้อเสียตัวเอง สาม ข้อที่ทำให้เสียคนรักไป เรียกได้ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้สำหรับเบลล่าราณีที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานโดดเด่นหลากหลายด้าน จนมีชื่อเสียงโด่งดังมีแฟนคลับทั้งประเทศหลงรักและติดตามจำนวนมาก ที่นอกจากความสวย ความน่ารักและเก่งมากฝีมือ แถมยังนิสัยดีมากๆอีกด้วย แต่ล่าสุดสาวเบลล่าเผย สาม ข้อเสียของตัวเองที่ไม่เคยมีใครรู้ และรู้สึกว่าอยากจะปรับเปลี่ยน โดยสาวเบลล่าเผยผ่านรายการพลอยกับเบล อี พี สิบเก้า ช่อง YouTube พลอยแอนด์เบล บอกว่า เหมือนเป็นคนดีตลอดเวลา เป็นคนที่คึกคักมากเลยเหมือนตอนกลางคืน นอนไม่หลับ ทำงานใช้ชีวิตสมดุล ฉันอยากจะปรับสมดุลทุกอย่างให้มันพอดี ข้อที่สองคือ เป็นข้อตกลงของสองคนที่งานอะไรก็รับมาเลย เป็นคนเสียดายโอกาส ก็คืออยากทำให้หมดให้เวลากับงานมากไปหน่อย ไม่ค่อยมีเวลาให้คนที่เรารักให้กับครอบครัวแล้วก็ให้กับกิจกรรมที่เราชอบก็เลยเป็นเป้าหมายปีหน้า จะทำงานใช้ชีวิตสมดุลแต่ไม่ต้องห่วงไม่หายไปไหนแน่นอน เพราะว่าเป็นคนขี้เหงาเข้าใจบ้างสิ ข้อสามก็คือนั่นแหละเป็นคนขี้เหงาเข้าใจบ้างสิ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ